เห็นทีว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันของมังกรซะแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราได้มังกรเนี่ย3ท่านะครับของ Primal มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรายังเหลือในส่วนของแอนนูนากินะครับก็จะมีตัวเดรกน้ำแข็งเราน่าจะยังขาดอยู่นะเดรกไฟเราก็มีมาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็จะมีตัวมังกรไอเหยินนั่นเองครับก็ยังไม่ได้จับวันนี้กะว่าอาจจะไปหามังกรแล้วก็จะไปจับเอเลกอนก่อนนะครับตอนนี้มังกรแอนนูนากิเหลือแต่เดรกที่เป็นตัวน้ำแข็งนั่นเอง เดี๋ยวลองสแกนดูนะครับว่าจะเจอหรือไม่เจอเดี๋ยวขอลองดูก่อน วันก่อนมันก็มีแต่ว่าเลเวลมันน้อยมากก็เลยยังไม่ได้จับที วันนี้ขอลองอีกทีหนึ่ง สปริงเบรกกิ้งตัวนี้ไม่ใช่ฟอสมีทั้งหมดมากมายเลยทีเดียว นี่มีเลเวล145นะครับ อยู่ใกล้ๆพอดีอ่ะ teleport ไปหาหน่อย มาจัดไปดวลไฟกันเลยละกันผมซัดไปทีเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยเดี๋ยว อุ้ย ตรงนี้แบบตัวมหาเทพล้วนๆลิงก็โหดนะเนี่ย ลิงก็น่าเอาว่ะอุ้ยแต่ลิงตีกับไอ้นั่นอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมันว่ะอุ้ยเรียบร้อยครับข้างหลังลิงโดนลุม อุ้ยแต่เอาอยู่ลิงรับจบสุดยอดตัวนี้อนาคตไกลสุดๆเดี๋ยวเราช่วยล่อไอ้นี่ออกมาก่อน นี่ลอกมาลอกมา ไม่งั้นเดี๋ยวมันไปเล่นลิงอีกนี่เป็นปัญหาโอ้โห ตัว Prime Alpha เยอะมากครับตรงนี้ ทีนี้ผมจะไปใส่อาหารยังไงก่อน ผมต้องทำให้ลิงนี่หลับไปก่อนเนี่ยอุ้ยแต่ว่าไอ้นี่มันเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเหรอมึงอะฮะเผาหัวเผาหัวเอาดิ มึงโดดลงมาได้แน่จริงมึงโดดมา ไม่โดดด้วยครับตอนนี้ งั้นเดี๋ยวผมลงมาจอดข้างหน้าแล้ว warp ไปเอาตัวโหดกว่านี้มาหน่อยดีกว่า เอาละเราได้ตัวเดรกนะครับที่เป็นตัวเลเวลดีแล้ว เดี๋ยวไปหาตัวเปลี่ยนนิดนึงแล้วก็เตรียมที่ขี่มา กับอุปกรณ์จับ โอเคกลับมาแล้วเอาใครไปดีวะเนี่ย จอดมาย่าไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเลือกดูก่อน จริงๆพวกมังกร elemental พวกนี้ก็น่าจะไหวหมดนะครับสำหรับตัว Prime แบบเมื่อกี้ไม่ได้โหดอะไรมากมาย ทีนี้ตัวของจับก็คือ Kick Ass Bot ทำได้ไหมเนี่ย Alpha Trace เราต้องการ Alpha Blood เดี๋ยวนะบัตรผมมีปะเนี่ย Alpha Blood มันน่าจะอยู่ในตัวไดโนเสาร์นี่แหละ คิดว่าก็น่าจะมีหลายตัวอยู่ที่มีนะครับตัวนี้มีไหม Alpha Blood เดี๋ยวคนละแบบมันใช้บัตรไม่เหมือนกัน มีน้อยมาก กิฟฟินมีบัตรเท่าไหร่เช็คก่อน มีบัตร Demonic มีหนัง Demonic ตัวนี้ก็ไม่มีอันนี้ไม่มีแน่นะครับเพราะว่าเป็นตัวใหม่ ตัวเก่าหายลองดูบัตรในนี้ หาของก่อนอันนี้บัตร Primal บัตร Primal ไม่ได้หมามีไหมหมาจะมี หมาก็มีแต่ Primal Blood ที่เป็นตัวธรรมดานะครับของแอนนูนากิไม่มีนี่เจอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวขาวๆเมื่อกี้อะไร เดี๋ยวดูก่อน Angelic โอเคเฮ้ยแสดงว่ามึงมีหนัง Angelic ก็ดิ นี่ไงโอ้โหมี13 ไม่มีน้อยจังลูกพี่สไปโนเปิดไม่ได้เดี๋ยวสไปโนเปิดยากเปิดเย็น นี่ไงให้มันได้เยอะๆหน่อยดิวะ ของเราตอนนี้ก็ขาดแคลนนะครับ โอเคเติมบัตรกันหน่อยแล้วกัน นี่บัตรใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ craft test มามีตัวนี้แล้วก็ alpha test อันนี้มา โอเค kick ass bot อุ้ยขาดบัตรดินนิดเดียว ยังไม่ได้อีกเดี๋ยวหาเพิ่มก่อนโอเคโดโดโอ้โหโดโดรับจบเว้ยงานนี้นะครับ ไม่ได้โดโดนี่งานเข้าเลยโอเค kick ass bot แล้วก็ที่ขี่เดี๋ยวรู้สึกว่าจะต้องใช้ตัวนู้น แต่ไม่เป็นไรอ่ะยืมกันได้ที่ขี่แต่น่าจะ craft ได้อยู่มั้ง เพราะว่าของก็ไม่น่าจะขาดนะครับ ลองดูตัว kick ass ที่ขี่ charcoal น่าจะมีในเนี้ย นี่901เดี๋ยวเก็บ charcoal ไม่หมดเลย902 902โอเค ผ่านเลยทีนี้จัดไป แล้วก็ kick ass พร้อมขาดแก๊สโซลีนเติมแก๊สก่อน ผมจะเติมทีละ5เพราะว่า เดี๋ยวลืมปิดแล้วมันมีปัญหา โอเคพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ ใครจะรับจบ Prime Alpha ดี มังกรไฟก็อยู่ ตัวนี้แล้วกันเอาเวลตันแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาละ กลับไปด้วยร้าน location กัน โอเค เมื่อกี้เราเอาตัวเด็กพิษไปมันไม่สามารถที่จะเจาะเกราะมันเข้าเท่าไหร่ ตรงนี้ปะน่าจะใช่ เอาละหลายตัวเฝ้าอยู่เดี๋ยวเช็คก่อนเราต้องใส่ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้145แล้วตัวนู้นนะ ตัวนู้น100แต่ตัวนู้นตายแล้วนะครับตอนนี้เอานี้ก่อนนี่เฮ้ยลิงแม่งจะเอาอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยปาหินขึ้นมาเดี๋ยวอันนี้กูจบให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลิงหวนกับพรามอัลฟาแล้วตอนนี้ ตายแล้วปะเนี่ย เรียบร้อยครับมึงห้าวเกินเลยต้องแดกข้าวผ่านทูบกูบอกแล้ว อย่าห้าวจัด ตรงนี้ใครห้าวตรงนี้ใครห้าว นี่เด็กไฟรับจบ มาผมจำได้ว่ามันมี ลิงที่ผมทำสลบไว้อยู่เหมือนกันว่าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย Warden Snow มาอีก ช่างมันก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราเอา ตัวน้ำแข็งกลับบ้านก่อนก่อนที่จะไม่ได้กลับ แต่ว่าชุดนี้นี่ถ้าอัพดีๆอาจจะสู้ไหวก็ได้นะครับถ้ามียา โอเค kick ass blood จัดไป ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็เอายา tame ไป ไม่ได้ครับกินช้าเหลือเกินเอาไปอันนี้ tame helper เรียบร้อยโอเค ถ้าได้2ตัวนี้นะครับมาช่วยกันนี่ต้องบอกเลยว่าแม้แต่ Warden ก็น่าจะทำอะไรเราไม่ได้นะคิดว่าอ่ะ ลองดูแล้วกัน เลเวล2ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปอัด Warden เลย เผื่อใครแบบอยากจะลองตัวที่ไม่โหดมากไปตี Warden ว่าเข้าไม่เข้านะ speed ขั้นหนึ่งหู speed ขึ้นเยอะมากเลือด 7,742,000 น่าจะพอได้นะ damage ไปนะครับ ยา heal นี่ก็ต้องใส่ให้ทั้งคู่ ตัวเด็กไฟเนี่ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว งานเข้าแล้วแป๊บหนึ่ง ทีนี้มันจะลำบากหน่อยมันลงจอดได้ไหม โอเคมันลงมาแล้วนะครับตอนนี้ เมื่อกี้เราใช้ยาไปยังวะยังนะโอเคเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ยาปุ๊บเราต้องเปิดเลย ผมว่าผมจะขี่ตัวเด็กไฟแล้วก็เดี๋ยวสั่งเด็กน้ำแข็งลุย โอเค ยาพร้อมนะครับแล้วก็เด็กไฟมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วคือจัดเลยแล้วกันเอายาไว้ก่อนกันตายครับมาไปเลยลุยกัน กลัวอะไรวะแค่ Warden ไปอยู่ไหนแล้วไปอยู่นู่น มันตามผมทันไหมทันอยู่ ลองดูครับเป็นไงเป็นกัน เอามันไว้ก่อนเปิดไปเพื่อนเปิดไปเพื่อนเพื่อนเปิดไปเลยเพื่อนอุ้ยมันเวียงครับมันเวียงแล้วเพื่อนแล้ว เผาดิเข้าไปเข้าเข้าอยู่เว้ยเข้าอยู่เดี๋ยวพอโดนตัวน้ำแข็งแน่บอกเลยว่าสุดแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็ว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 อุ้ยอุ้ยปั๊บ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 โอ้อุ้ยอุ้ยมึงมันมากแล้วหัวเรียบร้อยอุ้ย ใครไม่มียานะครับอย่ามาลองแบบนี้นะต้องบอกก่อน นะครับวันนี้มันได้อิทธิฤทธิ์ของยาช่วยไว้โอ้ต้องบอกเลยว่าเล็กน้ำแข็งมานี่ จะเต็มเมื่อกี้ไม่รู้มันช่วยเราบ้างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ะ อ่ะเผาดิ ผมมองไม่ทันอ่ะอุ้ยเนี่ยเห็นไหม damage คูณ2ไงแล้วตัวไฟมันแรงครับพอตัวน้ำแข็งมาช่วยกันนี่ต้องบอกเลยว่าทวีคูณถ้าเราเอาแบบมันๆนะเราต้องเอาตัวไฟมา 4-5 ตัวครับแล้วก็น้ำแข็งทั้งตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้ยานี่มันแน่ๆนะครับ โอเค มาสุดว่ะสูตรนี้ฆ่า Warden ยังได้เว้ยแค่มียานะ โอเคแต่ยานี่รู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ลงคู่กับ mod Primal Fear อาจจะไม่มียาตัวนี้ให้นั่นเอง โอเคกลับบ้านกัน สุดยอดแล้วสะใจเลยเมื่อกี้โดนเผาถ้ามันทีเดียวตายแล้วมันไม่ค่อยมันไงพอมันแบบสู้แบบสมจริงอย่างนี้แล้วมันมันมาก อ่ะเรากลับมาแล้วครับตอนนี้เราจะให้แก๊งมังกรนะครับก็มาอยู่กับแก๊งมังกรเลยแล้วกันมีมังกรเล็กมังกรใหญ่ โอเค ไปเข้ารวมปาร์ตี้กันเลย สีแดงก็เข้ากับสีแดง สีเหลืองก็ไม่เข้ากับใคร ก็ <laughs> เอากับสีเขียวไปแล้วกันนะครับสีเหลืองมาเรียงไว้อย่างงี้ โอเคเดี๋ยวเราต้องสแกนหามังกรไหมวันนี้หรือว่าเราไปบินเล่นกันก่อน ไปลองบินเล่นกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่มันบินเล่นมันก็ช้านะสแกนหาเลยแล้วกัน เผื่อจะมี กูจะได้ไอเหยินมาครอบครองวันนี้ Creature Scan Dragon มีกี่ตัวโหมังกรเพียบ Volcanic Uber เอ้ย Uber มาแล้วดีกว่า มี Summer Spring ข้างบนเป็น Kick-Ass นี่ไม่เกี่ยวโอเค ตอนนี้น่าจะครบแทบทุกตัวนะครับมังกรอ่ะไป Uber ก่อน มีเลเวลเท่าไหร่เนี่ย128ตัวเมีย120 120นี่เป็นไอเหยินได้เลย นะครับ อยู่ตรงไหนกันบ้างเดี๋ยวดูก่อน อยู่ห่างกันพอสมควร งั้นเราไปเอาไอเหยินก่อน อ่ะไป warp เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลามาแล้วเปิดกลางเวหาโอ้ยโอ้ยโดนไฟไปนิดเดียวครับโอ้โหเลือด ร่วงหวบครับโอ้โหหวบมากหวบมากแล้วทำไมกูตกวะเนี่ย เดี๋ยวอยู่ดีก็ตกเฉยเลย แล้วมันหล่นมาตรงไหน เดี๋ยวก่อนนะหาไม่เจอ อ๋อนี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเจอแล้ว ตัวนี้เราไม่มี Uber Bot นี่หว่าทุกคน ข้างล่างนี่กวางสวยว่ะวิกวาง Fable อย่างสวยเลยว่ะ เอาไปเก็บเป็นคอลเลกชันได้ไหมเออเรียบร้อยโดน ผมจับ Fable ได้เลยหรือเปล่าไม่รู้นะ รู้แต่ว่ามันสวยมาก Gibble Shadow มี Mythic Fable โอเค Gibble เรามีครบ เอากวางกลับไปด้วยเลยแล้วกัน จะได้ขี่ไม่ได้ขี่ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง ตัวนี้นั้นตัวนี้มาอะไรวะ อ่ะใส่ที่ขี่อ่ะเรียบร้อยครับโอ้โหมันกินไวมาก ตัวใหญ่เหลือเกิน ข้างหลังนี่อะไรเนี่ย อ๋อข้างหลังเป็น Bad Ass Mountain นะครับสามารถที่จะฟาร์มของได้พอสมควรเหมือนกัน เรา warp กลับก่อน กลับบ้านแป๊บเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เข้าทันหรือเปล่า ไปยังขี่ไม่ได้หรอก ของไม่น่าจะพอ โอเคมาย่าเสร็จงานแล้ว ทีนี้ Uber Bot นะครับไม่รู้จะมีไม่มีลืมเลย ไปหาที่ขี่กวางก่อนดีกว่าของ Fable เอาละลองดูดิ Fable craft อะไรได้บ้าง craft ของบอนโต้ได้ของกวางก็น่าจะได้นะครับ Megaloceros Mythic Fable ตัวนี้โอเค นี่ไง craft ได้พอดี craft ได้ก็จัดเลยแล้วกัน โอเคผ่านได้เล่นกวางแล้วส่วน ตัว Uber Bot ไม่รู้จะได้ไม่ได้นะครับลองดูก่อนอาจจะขาด ต้องใช้ Insignia เติม Insignia ผมขาดเดี๋ยวเราต้องไปตีบอสก่อนเมื่อก่อนมันต้องมีโดโดเล็กนี่หว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้โดโดเล็กแล้ววะ ก็งงเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปตีบอสนะครับ บอสนี่ น่าจะใช้กวางตัวนี้ไหวหรือเปล่า ไม่แน่ อ่ะ damage ยังไม่เพิ่มก่อน เดี๋ยวไปลองกวางดูก่อนว่ากวางโหดประมาณไหนอันนี้ผมเตรียม ตัว summon บอสนะครับมาเรียบร้อยแล้ว กวางโหเดี๋ยวทำไมกวาง ซูมเข้ามาใกล้จัดเลย แต่สวยนะ เขานี่ ดูโดดเด่นซะเหลือเกินกระโดดได้ปะเนี่ย เดี๋ยวกระโดดไม่ค่อยขึ้น <laughs> ตัวใหญ่นะหนักตูดโอ้โห ดู ปกติมันจะกระโดดคล่องตัวนี้กระโดดไม่ขึ้นว่ะเนี่ยกดกระโดดแล้วแทบไม่โดดเลยคือต้องยืนเฉยๆอ่ะถึงจะกระโดดออกมาได้นะ ดูดิเนี่ยกระโดดไม่ขึ้นเห็นไหม เวรละเป็นกวางที่โดดไม่ค่อยได้ อ่ะเนี่ยวิ่งไปกระโดดโอ้ยากอันนี้เพิ่งจะโดดได้เนี่ย อ๋อโอเคหรือเมื่อกี้มันบั๊กอยู่วะโอเคตอนนี้เรากระโดดได้แล้ว กว่าจะกระโดดได้นะ นี่ สับเขาใส่ไปก็ประมาณ 9,000 นี่ไม่ธรรมดาอยู่ ฟาร์มไม่ได้ครับทุกคน มีท่าเดียวตอนนี้ติดเลือดอยู่ที่เขาเลย damage เลยทีนี้โอเคเวล max ไปเลย แต่ว่าใช้ขนของได้นะ ติดการ์ดติดอะไรได้นะครับ เติมเลือดเยอะๆหน่อยโอเค ถ้าจะให้หวดกับบอสไหวป่ะวะเนี่ย เลือด 4,430,000 ลองดิ บอสตอนนี้มังกร จัดมาครับ โอเคหุ้ยมาแล้วมาแล้ว ตีโดนไปเนี่ยตีโดนไปเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มึงโดนมันไปเนี่ย ว้าว เฮ้ยไม่โดนเลยเหรอ เอา โอ้โห ไม่ได้ครับ มังกรบอสอยู่สูงเกินตีไม่โดน อยากจะลองว่า damage แรงไหมแต่ว่าไม่ไหวโอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่ผมว่า damage ผมว่าน่าจะตีมันเข้าอยู่แต่ตีไม่โดน อย่างนี้มันต้องหาเหลี่ยมว่ะ อุ้ยตัวนั้นแตกเลยครับ อุ้ย damage แรงด้วยโอ้ พอหมดฤทธิ์ยานี่ damage โหดมาก โดนตีโดนมั้ยหลบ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 ตรงนี้ก่อน ได้ไหมอันนี้ได้ไหม โอ้ย เรากลับก่อนดีกว่าตีไม่โดนไม่ไหวจะตายครับกวางกูน่าจะตายก่อนทุกคน ยา เฮ้มียาพิเศษ โชคดีนะไปตีตัวสามเขาเมื่อกี้น่าจะได้ยาพิเศษมา ผมว่ามันตามถึงบ้านเนี่ยอ่ะกวางมึงอยู่นี่ก่อน ผู้รับหน้าที่สังหารเอาตัวนี้ไปแล้วกัน บังอาจเฮ้ยมันมาแล้วเร็วสาดพลัง นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็ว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห มังกรตัวเดียว เล่น แก๊งมังกรผมไม่ปล่อยให้แบบว่าบ้านมันเหงาครับเรียกได้ว่ายกขโยงมาโอ้โหมันจริง แม่ โดนตีบ้านครับปะแล้วมึงตามกูแน่นอน เดี๋ยวค่อยมาเรียงใหม่แล้วกันกิก้าปล่อยพลังไม่โคตรช้าเลยกว่าพลังจะออก หนีไม่ได้เลยนะพวกบอสนี่นะครับหนีไปที่ไหนมันตามถึงที่ โอ้แต่พลังมันนี่กินเปอร์เซ็นต์สุดมากถ้าเราไม่มียาฮิวนี่ คือแม่งสุดจริงๆอ่ะผมถอยออกมาไกลๆหน่อยแล้วกัน การมันเข้าไปที่บ้านเดี๋ยวได้จัด insignia ทีเดียวเลย เอาบอสมาเยอะๆเลยดีกว่ามั้งเฮ้ยแต่เยอะๆนี่เราจะยิ่งเสียเปรียบปะวะ ไม่เป็นไรเอาลองนะอ่ะประมาณนี้ครับกี่ตัวไม่รู้เอาลองดูก่อนไหวไม่ไหว ปล่อยพลังดิคือพลังโอเค เว้ยไหวแรงมากแรงมาก อุ้ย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  โอ้โห แต่ถ้าไม่มียานี่ อย่าไปดวลหลายตัว เพราะเลือดลงรัวๆเลย เมื่อกี้ได้ insignia มาเท่าไหร่ insignia ได้มา6อ่ะเอาบอสมาอีกนะครับ summon เอาลิงมาบัตรมาเธอร์มาโดโดเล็กมา จัดมาเลยทีเดียวยกมาทั้งขโยงเอาละสาดพลังครับ เอาดิ เรียบร้อยครับชุดแรกชุดต่อไปยิงสูงๆหน่อย เวอร์นั่นแหละสุดยอดตายเกลี้ยง เรียบร้อยโอ้โห ของแน่นเลยทีนี้ โอ้โห ของบาน อ่ะโอเคกลับบ้านกัน หลักๆเลยเราต้องการแค่ insignia เท่านั้น นี่คาราลบมันพุ่งกระฉูดไปเลยแต่มันไม่หลับว่ะ น่าจะโดนบัตรมาเธอร์แต่ไม่รู้มันรอดจากการหลับมาได้ไง ข้อเสียของตัวนี้ก็คือเลี้ยวหัวค่อนข้างยากนะ แมนติคอร์ไปเก็บก่อน โอ้โหอุตส่าห์เลี้ยงสวยๆนะครับที่บ้าน ทีนี้ตอนนี้ก็เละเลย วุ่นวายกันมาก มาแล้วโอ้ยไหล ไอ้แมนติคอร์นี่มันไม่ให้ยืนบนหลังอีกว่ะ โอ้ยแล้วกูจะออกยังไงวะเนี่ย เนี่ยระบบนี้มันแดกมากโอเค ออกได้แล้ว อุ้ยหนัก หนักสุดยอดน่าจะหนักไอ้พวกเนี่ย saddle เนี่ย saddle นี่ต้อง drop ให้หมดแล้วมั้งเนี่ย กูแต่ว่า saddle บางอันเราก็ต้องการซะด้วยดิ เนี่ยมันเป็นของดีนี่หว่าโดโดเล็กซี่ โดโดเล็กซี่นี่ก็หายากยังไม่มี อันนี้บัตรมาเธอร์ saddle เดี๋ยวตอนนี้เรา drop ของที่เราจะใช้ออกไปก่อนละกัน มันน่าจะมีมังกรบ้างนะอันนี้ลิง พิมพ์หามังกรแป๊บนี่มังกรปะอ๋อนี่ไงมังกร โอเค ผมจะเอาประมาณนี้ก่อนที่เหลือผมจะ drop มันจะได้เดินได้ แล้วก็จะเก็บไอ้ที่โยนไปโอ้ก็ยังเดินไม่ได้อยู่ดี แน่นจัดเลย เนี่ยมันจะมี insignia ที่เราต้องใช้งานเอาพวก อุปกรณ์ขวานพวกนี้ดีกว่า เยอะมาก pickaxe drop ยังเหลืออะไรหนักๆอีกบ้างวะเนี่ยผมว่าผมต้องจัดเรียงตามน้ำหนักแล้วมั้ง โอ้ Black Pearl เจอแล้วเราหนัก Black Pearl นี่เอง เหล็กม่วงนี่น่าจะพอเดินได้แล้วมั้ง โอเคติด Black Pearl ครับเมื่อกี้ อันนี้ที่ขี่เอามาอุ้ยไปดันไปหยิบ Black Pearl มาอีกเฮ้ย แต่ไปหยิบ Black Pearl มาไอ้ท่าไหนไม่รู้ว่าเดินได้ว่ะ ของมังกรมาไหมที่ขี่ มังกรมาแล้วโอเค แล้วก็เอา Black Pearl มายัดใส่ตู้นี้ให้หมด จะได้ไม่ทิ้งไปเปล่าๆ เรียบร้อย ทีนี้เราจะกลับไปตรงนั้นด้วยการ warp แล้วกันครับสำหรับมังกรเราเฮ้ยกูต้อง craft ไอ้นี่มาก่อนโอ้จะไปแล้วยังไม่ได้ craft ของเลย Insignia มาก่อน Insignia นี่เติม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 โอเค Uber Bot ได้มา2อันนะครับขาด Megapithecus Megapithecus เมื่อกี้มันก็เรียกมาแล้วไม่ใช่เหรอ สงสัยของมันเต็มก็เลยไม่ได้ drop มานะครับชัวร์เลย อ่ะ Uber Bot 2เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันทั้งนั้น กลับไปหาไอเหยินก่อน feature scan เอาไอเหยินมาเล่นก่อน Dragon Uber โอเคตัวเวล120 teleport มาแล้ว นอนนิ่งอยู่เลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวใส่บอทใส่บอท จัดไปเรียบร้อยครับ ที่ขี่มังกร อันนี้ โอเคพร้อม มาเปิดก่อน รู้ตัวอะไรนักหนาแล้วเปิดก่อนเลยครับ แรงวะเนี่ยโอ้ยเป็นแสน ไอเหยินไม่ธรรมดา แต่กูดาวนานเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหแรงลมนี่พาต้นไม้สะบัดโค่นต้นไม้หมดเลยเหยินไป โอ้โห โอ้โห damage มา900,000เกินไปปะเนี่ย เดี๋ยวน้ำหนักก่อน น้ำหนักมาน้อยมากนะครับเอาเนี่ย30,000กว่าโอเคพอละ damage เลือดชุดหนึ่ง ยา heal ตอนนี้ของเดี๋ยวนะมันเรียงตามน้ำหนักอยู่อันสอดก่อน ยา heal อยู่นี่โอเค heal ก่อนชุดหนึ่งนะครับ เลือดตอนนี้เอาสัก20 ล้านโอเค speed ได้ไหมอยากให้ไวๆหน่อย สัก200แล้วกันรอบนี้ เหยินต้องมีความไวหน่อย โอเคอุ้ยไวเลย ไวด้วยแรงด้วยโอ้โหไม่แรงยังวะเนี่ย เนี่ยโหนี่ม่วงม่วงจัดม่วงจัดเอ้ย เอาเรียบร้อยตายมึง Demonic Thorny Dragon มาอยู่อะไรตรงนี้ก่อน แค่ Demonic ว่าน่าจะใช่แหละตุ้มๆน้ำตาแบบนั้น เดี๋ยวปล่อย ลิงบอสก่อน ลิงบอสเจอกูหน่อย summon เอา2ตัวก่อน อยู่ไหนวะ นี่โอ้ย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  โอ้โห ปลาหอกมาครับ วุบอุ้ย อุ้ยอุ้ยหลบยากหลบยากเรียบร้อยตายไปก่อนหนึ่งไปเยิน กัดมันไม่โดน มันไวมากครับตอนนี้ อุ้ยอุ้ยเจอไฟอุ้ยทีเดียวแตก สบายสบายครับบอกเลย มีของเข้ามาแล้ว จริงๆของของมันก็ค่อนข้างดีพอสมควร เนี่ยมันก็จะมีลูกดอกยาสลบที่ว่าเทพๆทิ้งก่อนทิ้งก่อน ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะ จริงๆเรายังจับตัว บอสได้อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีลิงเฮ้ย เจอกีก้าว่ะบังเอิญจัด เอาแล้ว มาปล่อยให้ลอยนวลมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับมึงนี้ โอเคเราจะเติมนะครับในส่วนของเลือดไปสักนิดนึง เอาที่30ล้านแล้วก็ damage อยู่ที่ 131,500 ต้องมียาฮิลเดี๋ยวรอ8วิ ถ้าไปตอนนี้นี่เลือดหมดแน่ ตัวนี้น่าจะตัวป่าหรือว่าตัวจัดศึกของเราวะ น่าจะตัวป่ามั้งผมว่าไม่น่าใช่ตัวจัดศึกจัดศึกผมว่าผมตีตายหมดแล้วนะ เอาละไปได้เวลาเปิดหัวมาเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหยังแรง ยังแรงว่ะ มาดิ พ่นไฟพ่นไฟไม่ออก ไปอุ้ย เจอไฟเจอไฟ เรียบร้อยครับ ได้แล้ว The Star Review อะไรวะเนี่ย เฮ้ยปลดล็อก engram ทำไมเพิ่งจะมาปลดล็อกวะ วันนั้นเราก็ฆ่าไปแล้วนี่หว่า หรือว่าวันนั้นที่เราฆ่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในหมวดที่จะได้ engram วะเนี่ยถ้างั้นเอา Warden มาอีก2ตัวเจอไอ้เหยิน เอามาอีก2ครับ ลิงมาแล้วก็มีนิวหลอกครับไปเหยินไหวปะเหยิน เร็วเหยิน บวกบวก อุ้ยทีเดียวเกือบตายครับเรียบร้อย โหดจัดบอกเลยตอนนี้ยานะครับหมดไปแล้ว แต่ลิงบอสนี่ไม่มียาก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าไปสักเท่าไหร่ หาดูยามันมีขวดหนึ่งที่น่าจะพอแทนได้ อยู่ไหนวะเนี่ย มีบ้างไหมไม่มีมีแต่ขวดนี้ ถ้าเปิดตอนนี้เลยผมว่ากลัวเลือดมันจะหมดนะเลือดมันเยอะว่ะ เพราะเลือดเราไม่เต็มด้วย เดี๋ยวก่อนรอก่อนแล้วกัน ลงไป หู damage แม่งแรงมาก เฮ้ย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 นักเลงก็ด้วยว่ะ ไงดีวะเนี่ยไม่ค่อยชอบเลยนักเลงเนี่ย จะเข้าไปก็กลัวสู้เขาไม่ได้ มันต้องรอหน่อยระยะเวลา15วินี่มันก็ค่อนข้างเสี่ยงเราจะตายได้เลยเลือดมันดูดลงไวมากเก็บซากกีก้ากันตีเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนพลังว่ะ โอ้พลังมันนี่ขนาดซากศพนี่ยังไม่ได้นะโอเค1วิครับยา3ขวดลองดูครับไหวไม่ไหวไหว ต้องบวกแล้วครับจังหวะนี้อุ้ยโคตรแรงว่ะ ยาไม่ต้องเลยเฮ้ย โอเคฮิวกลับบ้านโอ้โหสุด สุดจริงๆสุดจริงๆตอนแรกนึกว่าจะต้องใช้ยาไม่ต้องครับสบายมากเมื่อกี้ เลือดยังลงมาไม่เท่าไหร่เลย จะไม่ไหวอย่างเดียวแค่ถ้าเกิดมันมา2 รุม 1เงี้ย ทีนี้มังกรกูเลยกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง เดี๋ยวต้องมานั่งเรียงอยู่เนี่ย เอาตัวใหญ่ไว้นี่เลยแล้วกัน เรียบร้อยถ้าอย่างนั้นแสดงว่าผมน่าจะ craft matrix ไปจับเอเลกอนได้แล้วนะครับ เอเลกอนนี่ก็เดี๋ยวคงจะต้อง ไป part หน้าแล้วกันนะครับ insignia เดี๋ยวนะ ขอดู matrix ก่อน ขาดหัวโอเค head นี่ไง head เรียบร้อยครับจัด matrix มาปั๊บ1อัน เรียบร้อย ทีนี้เราก็น่าจะขาดแค่ หัวมังกรอีกหนึ่งกับ ตัว Warden token เมื่อกี้ได้มาปะ70นี่ไงได้มาแล้วนะครับแล้วก็มีพวก essence พิมพ์ Warden ดูอันนี้เป็นพวก summon consumable เกาะ Warden นี่ฝากไว้ด้วยแล้วกัน เราได้อุปกรณ์จับมาแล้ว เตรียมมา วันนี้เอาไงต่อดีวะเนี่ย ภารกิจเราถ้าจะไปจับมันก็ไม่น่าจะได้เอ้ยไอเหยินบินคือถ้าผมจะไปจับเอเลกอนวันนี้ผมว่าผมน่าจะได้เล่นมันไม่เต็มที่ไงทุกคน ถ้างั้นเนี่ยเอาเป็น part หน้าแล้วกันนะมันจะได้จุใจแล้วก็อิ่มหนำสำราญกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าอย่าลืมชื่นชอบก็กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ